คลิปนี้แอดจะสอนนะครับวิธีการสร้างโมเดล K-mean โมเดลที่นิยมในการจัดกลุ่มของข้อมูลนะครับผ่านโปรแกรมง่ายๆใน Excel กันนะครับ ใครที่เขียนโค้ดไม่เป็นไม่ต้องกังวลครับ เราสามารถทำนะครับโมเดล Machine Learning ตัวหนึ่งนะครับใน Excel ได้ ก่อนอื่นครับต้องบอกก่อนว่าโมเดล K-mean คืออะไรใช่ไหมครับ K-mean เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในโมเดลที่อยู่ในประเภทแบบ Clustering นะครับ Clustering ก็คือการแบ่งกลุ่มอะไรเงี้ยเนาะนะครับ โดยคอนเซ็ปต์ของมันครับก็คือเป็นการจัดกลุ่มข้อมูลจำนวน K กลุ่มนะครับตัว K เนี่ยมันคือตัวแปรที่เราสามารถกำหนดเองได้ครับว่าควรมีกี่กลุ่มดี อย่างเช่นเราได้โจทย์มาว่าเฮ้ยมีข้อมูลลูกค้าแบบนี้ใช่ไหมครับอยากจะจัดกลุ่มลูกค้าเป็นสองกลุ่ม เราก็สามารถกำหนดให้ K เนี่ยเป็นสองได้เลยนะครับ โดยคอนเซ็ปต์มันเนี่ยคือมันจะพยายามครับแบ่งกลุ่มเนาะโดยที่แต่ละกลุ่มเนี่ยจะมีจำนวนเท่าๆกันยกตัวอย่างเช่น สมมุติผมมีอยู่ทั้งหมดร้อยข้อมูลนะครับ แล้วผมบอกว่าเฮ้ยแบ่งเป็นสองกลุ่มซินะครับดังนั้นสัดส่วนของคอนเซปต์เนี่ยครับมันจะแบ่งให้สองกลุ่มเนี่ยมีประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ นั่นเองอ่ะโดยครับจะใช้หลักเกณฑ์เรื่องของระยะห่างนะครับเป็นตัวแบ่งกลุ่มนั่นเองอ่ะนี่ผมตัดมาที่โปรแกรม Excel นะครับแน่นอนครับทุกท่านต้องมีข้อมูลนะครับสองมิติอย่างน้อยที่เป็นตัวเลขนะครับที่จะมาทำโมเดล K-mean กันนะครับซึ่งนี้ผมก็มีอยู่ประมาณสองมิติเนาะนะครับแล้วก็เป็นตัวเลขทั้งสองคอลัมน์เลยอ่ะจากนั้นครับเพื่อเห็นภาพมากขึ้นเนี่ยแนะนำให้นะครับสร้างกราฟ Scatter Plot นะครับมาตรงแท็บ Insert แล้วก็นี่ครับ Scatter ปกติจะเห็นได้ว่าครับเขาก็จะพลอตนะครับแต่ละจุดเนี่ยถ้าเป็นตัวอย่างข้อมูลผมนะมันคือการพลอตจุด x คืออะไรจุด y คืออะไรใช่ไหมครับพลอตแปะนะครับมาในกราฟกราฟนี้เนาะซึ่งถ้าเรามองผิวเผินเนี่ยเราก็มองตาเปล่าไม่รู้ใช่ไหมครับว่าเฮ้ยไอจุดเนี้ยสมมติจุดจุดด้านซ้ายบนตรงนี้ครับมันจะเป็นเพื่อนกับจุดไหนบ้างนะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นเราสามารถใช้ตัวโมเดล K-mean เนี่ยมาช่วยได้นั่นเองคำถามคือเราจะทำยังไงใช่ไหมนะครับในโปรแกรม Excel ก่อนอื่นครับคอนเซปต์ของ Excel มันคืออย่างนี้ครับรวมถึงตัวโมเดลเนี่ยนะลำดับแรกครับเราต้องกำหนดก่อนนะครับว่าจำนวน K ของการแบ่งกลุ่มของเราเนี่ยคือเท่าไหร่สมมุติผมแบ่งสองกลุ่มเป็นต้นอ่ะ K กับสองเนาะอ่ะซึ่งตัวเลข K ครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีอีกทฤษฎีหนึ่งนะที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วก็คือตัว Elbow Method นะครับที่สามารถหาจำนวน K ที่เหมาะสมได้นะครับของข้อมูลแต่ละชุดนั่นเองอาจจะถ้าเรามีโจทย์อยู่แล้วว่าเฮ้ยจะแบ่งเป็นกี่กลุ่มนะครับก็กำหนดมาเลยถามว่าจำนวน K เนี่ยส่งผลถึงอะไรครับมันส่งผลถึงการสร้างจุดที่เรียกว่า dummy point จุด dummy point คืออะไรครับอย่างที่ผมบอกไปนะว่าถ้าจำกันได้เนี่ยคอนเซปต์นะครับของตัว K-mean คือการหาระยะห่างนะครับระหว่างจุดจุดไหนที่อยู่ใกล้กันก็ควรเป็นกลุ่มเดียวกันนั่นเองคำถามคือเราจะรู้ยังไงว่าจุดไหนใกล้ไกลมากมากน้อยกันขนาดไหนจริงไหมครับแปลว่าเราต้องมีการสร้างจุด dummy ครับตามจำนวน K นั่นเองซึ่งในที่นี้ครับผมแบ่งเป็นสองกลุ่มใช่ไหมแปลว่าผมต้องสร้างจุด dummy สองจุดสมมุติครับจุดแรกเนี่ยผมให้อยู่ตรงนี้ อ่ะจะเป็นการ random นะนะครับ เราจะสร้างขึ้นมานี่คือหนึ่งจุดนะ จุดที่สองผมให้อยู่จุดนี้ เป็นต้น จำนวนจุด dummy หรือจุดจุดตรงสีแดงนะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวน K นะ จากนั้นครับพอเรา random เนาะสร้างจุด dummy point สองจุดได้แล้วเนี่ย เราทำการครับลากเส้น ไปหาแต่ละจุดนะครับ ที่เป็นสีฟ้าหรือข้อมูลของเรานั่นแหละ และหาว่าระยะห่างตรงเนี้ยของแต่ละจุดนะครับ คือเท่าไหร่ ซึ่งนะครับ สมมุติผมเทียบแค่จุดตรงนี้นะ นี่ที่ผมวงไว้ ผมหาระยะห่างตรงนี้ได้ว่าเป็นเท่าไหร่ สมมุติเป็นระยะทาง A แล้วผมก็มาเทียบกับอีกจุดหนึ่ง หาระยะห่างเหมือนกัน เป็นระยะทาง B แปลว่าหนึ่งจุดนะครับ ผมจะระยะทางสองจุดนะ ว่ามันห่างกันเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเรามองจากตาเปล่านะครับ เราก็รู้อยู่แล้วว่าจุดสีฟ้าตรงเนี้ยมันอยู่ใกล้ A มากกว่า B นั่นเองใช่ไหมครับ แปลว่าจุดเนี้ยครับก็ควรอยู่กลุ่ม A เป็นต้น อ่า จุดนั้นพอน่าพอเข้าใจ concept นะ ซึ่งเราจะทำอย่างนี้ครับ หาระยะห่างเทียบกับสองจุดเนี่ยกับทุกๆจุดของข้อมูลของเราเลย อ่ะ ตัดมาที่ Excel ของเรานะครับ แปลว่าก่อนแรกเนี่ยผมต้องมีการสร้างจุด dummy point นะครับของกลุ่มข้อมูลชิ้นนี้ก่อน ซึ่งอ่ะสมมุติผมกำหนดนะครับว่าค่า k เป็นสอง แปลว่าผมต้องสร้าง dummy point สองจุด ก็คือ x y สอง พิกัดนั่นเอง อ่ะสมมุตินะครับ นี้ dummy point จุดแรกนะ จุดแรกค่า x หนึ่งจะเป็นเท่าไหร่ ค่า y หนึ่งเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จุดที่สองผมก็ทำการเลยครับ random เนาะ ใช้ฟังก์ชันของตัว Excel เขานะ ที่ช่วย random มา จริงๆแล้วเนี่ยค่า x เนี่ยเราควรต้องดูก่อนนะครับว่า max min นะครับของข้อมูลเราเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่นี้ผมรู้อยู่แล้วเนาะ ก็คือมันอยู่ที่ประมาณ ห้า นะครับ ถึง สิบห้า นั่นเอง ผมก็ random ไป กับอีกจุดหนึ่งครับ ตัว y หนึ่งนะครับ ก็เหมือนกัน random ตัวข้อข้อมูล y อ่ะผมรู้อยู่แล้วนะครับ ว่ามันเท่าไหร่นะ แต่ถ้าไม่ทราบเนี่ยก็ต้องควรหา max min ก่อนนะ เพื่อมาเป็นจุดมากสุดต่ำสุดนะครับ ของการทำ random between นะครับ นี่ก็ประมาณ สิบห้า นะครับ ถึง ห้าสิบ ต้นนะครับ อ่ะก็สร้างไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืม copy นะ เป็น value ไว้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะทุกครั้งที่เราเคาะ เป็นต้น แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าดูจากรูปนะนะครับ จะเห็นได้ว่าจุด อันนี้ผมขอเรียกว่าจุดที่สองแล้วกันนะ ของ dummy point ครับ มันอยู่ที่พิกัด แปด แล้วก็ y สามสี่ ก็คืออยู่ประมาณนี้เนาะ แปด สามสี่ ก็คือประมาณตรงนี้ นี่คือจุดแรกนะ จุดที่สองครับ อยู่ที่ สิบสี่ สี่เจ็ด อยู่จุดนี้ สิบสี่ แล้วก็ สี่เจ็ด อยู่ข้างบนตรงนี้เลยนะครับ เห็นได้ว่าระยะห่างเนี่ยก็ค่อนข้างห่างกันพอสมควรนะนะครับ แปลว่าเนี่ยเรารู้ละว่า เอ้ย แต่ละจุดนะครับ คือพิกัดอะไรบ้าง จากนั้นครับเราจะทำการนะหาระยะห่างนะครับ ของระหว่างจุดเมื่อเทียบกับ dummy point อันนี้ผมเลือกชิปๆเลยนะ ผมจะใส่คอลัมน์หนึ่งมาครับว่าเป็น distance นะครับ เมื่อเทียบกับจุด dummy point ที่หนึ่ง กับอีกคอลัมน์หนึ่งนะครับ ก็คือ distance เมื่อเทียบกับจุด dummy point จุดที่สองนะครับ ซึ่งเรารู้แล้วเนาะนะครับ ว่าจุดที่หนึ่งคือ x y เป็นนี้นะครับ จุดที่สอง x y เป็นอย่างนี้นะครับ ถามว่าสูตรในการคำนวณหาระยะห่างของจุดสองจุดนะครับ จะคำนวณจากไหนคำตอบก็คือนะครับจำสูตรกันได้ไหม เป็นสูตรที่เราเรียนกันตอนนะครับม สี่ มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ มันคือนะครับ การเอาจุด x หนึ่ง มาลบนะครับ กับจุด x สอง นะครับ อันนี้ผมจะมาคำนวณตัว point หนึ่งก่อนเนาะนะครับ ก็เลือกตัว j นะ แล้วก็เพื่อนนี่นะครับก็ fix นะครับ เลขสองไปเลย ใส่ดอลลาร์นะครับ fix ทั้ง j ทั้งทั้งเลขสองนะ เดี๋ยวเราเราต้องลากสูตรกันเนาะ มันคือการเอาจุด x นะครับมาลบกันก่อนนะครับ จากนั้นครับยกกำลังสองบวกกับนะครับทำเหมือนกันเลยครับ เมื่อเรา x มาลบกันแล้วก็เอา y มาลบนั่นเองก็คือจุด b สอง ลบนะครับกับจุด y หนึ่งอ่ะขอไปครับจุด j สามนะไอ j สองนะครับ ถ้าเทียบนะครับไอ j สามขอไปถ้าเทียบกับในไฟล์ผมนะ หรือจุด y หนึ่งแหละนะครับของจุด dummy point ก็ fix y นะครับ แล้วแน่นอนครับยกกำลังสองจากนั้นครับให้ใส่ square root นะครับ มันต้องถอด root นะครับ จากผลลัพธ์ทั้งหมดนี้ออกมานั่นเองจากนั้นครับกด double click นะครับ เพื่อลากสูตรกันไปนะครับ ก็จะได้ว่าเฮ้ยแต่ละจุดของเราเนี่ยนะครับ มันห่างจากจุดแรกเท่าไหร่แล้วบ้าง และเราก็ทำกับจุดที่สองเหมือนกันเลยครับ แค่เปลี่ยนไอตัวด้านหลังเนาะนะครับ ให้ไปยึดนะครับกับตัวจุดนะครับ dummy point จุดที่สองนั่นเองอ่ะนี่ผมก็มาใส่สูตรนะครับในช่อง D นะครับคอลัมน์ D เรียบร้อยแล้ว แค่เปลี่ยนเนาะตัวที่ตรึงนะครับ ไปตรึงตัวจุด dummy point ที่สองนั่นเอง ซึ่งเห็นได้ว่าเราก็จะรู้ว่าครับในแต่ละจุดเนี่ยนะครับของเราเนี่ยมันอยู่ห่างนะครับมากน้อยขนาดไหนระหว่างจุด dummy แรกกับจุด dummy ที่สองแล้วจะใช้นะครับเรื่องของการเปรียบเทียบนะว่าเฮ้ยถ้าอยู่ใกล้จุดแรกมากกว่าก็ควรเป็นกลุ่มที่หนึ่งนะถ้าอยู่ใกล้กลุ่มสองมากกว่าก็คือควรเป็นกลุ่มที่สองเป็นต้นนะครับอย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยครับจุดแรกของผมเนาะ x y พิกัดแรกเนี่ยมันอยู่กับมันอยู่ใกล้กับจุดที่สองนะครับอยู่แค่ประมาณเก้าหน่วยแต่อยู่ห่างจากจุดที่หนึ่งประมาณยี่สิบกว่าหน่วยเลยแปลว่ามันก็ควรอยู่กลุ่มที่สองมากกว่ากันนั่นเองอ่ะ จากนั้นครับผมก็จะมาเขียนนะครับคอลัมน์กรุ๊ปเพื่อแยกละนะครับ ว่าเฮ้ยข้อมูลของเราตกลงนะครับ มีตัวไหนอยู่กลุ่มไหนกันบ้างนะครับ ซึ่งก็ใช้สูตรเปรียบเทียบง่ายๆเลยครับ ก็คือ if ถ้านะครับคอลัมน์ตรงนี้มีค่าน้อยกว่าคอลัมน์นี้ ก็ให้ return ว่าเป็นกลุ่มที่ สอง นั่นเอง แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ ก็ให้ return เป็นกลุ่มที่ หนึ่ง มันก็คือกรณีเดียวนะก็คือกรณีที่มีค่านะครับมากกว่านั่นเองอ่ะพอผมลากสูตรเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้นะครับว่าแต่ละแถวเนี่ยครับ แต่ละชุดข้อมูลเนี่ยมันอยู่กลุ่มไหนนั่นเองอย่างเช่น กลุ่มนี้นะครับ กับกลุ่มนี้ อยู่จากคอลัมน์ E นะครับ มันมีเลขนะครับ อยู่ในกลุ่มเดียวกัน แปลว่ามันก็มีพฤติกรรมนะนะครับ ในแง่ของตัวเลขเนี่ยคล้ายๆกันนั่นเองอ่ะอันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ง่ายๆครับของการทำโมเดล K-mean นะครับ แบบผ่านตัวโปรแกรม Excel กันนะครับ ซึ่งถ้าท่านไหนสนใจครับปูพื้นฐาน Stat นะครับ ทางเพจก็มีคอร์สสอนตั้งแต่พื้นฐานเลย จนถึงการทำพวกการทำ Hypothesis Testing ใช่ไหมการทดสอบทางสถิติ รวมถึงการทำโมเดล regression ต่างๆ ด้วย หรือใครอยากจะเขียนโค้ดนะครับ เราก็มีทั้งคลาสนะครับ สอนจากพื้นฐานการเขียนโค้ด Python เลยนะครับ รวมถึงการทำ Data Cleansing นะครับ แล้วก็จนกระทั่งถึงการสร้างโมเดลนะครับ Machine Learning ต่างๆ รวมถึงตัว K-mean ที่เราพูดถึงในคลิปนี้ด้วย ก็ใครสนใจนะครับ ผมจะแนบลิงก์นะครับ รายละเอียดของคอร์สแต่ละคอร์สเนี่ยไว้ด้านล่างคลิปก็ลองดูกันได้นะ